Audi TT Mark II ปี 2008 ครับ สีดำสวยรอบคัน ไปดู สีรอบคันสวยครับ ล้อแม็กขอบ 19 ทรงหล่อๆทะเบียนไม่ได้ให้นะครับ สลักออกแล้ว สีรอบตัวสวยครับ ทรงหล่อๆเลย เบรก TTS หางหลังปรับขึ้นลงไฟฟ้าได้นะครับ ดูภายใน ภายในเดิมสวยอยู่ครับผม เบาะแดง ภายในก็เรียบร้อยอยู่ครับผม เครื่องเสียงจอส่องดิน เบาะไฟฟ้าคู่หน้าใช้งานปกติ นี่ข้างหลังครบๆเลยแผง บอดี้สวยนะครับ แบตอยู่นี่ ได้พร้อมเอกสารครบ เสียงเครื่อง เครื่องเงียบๆ ไมล์120,000แอร์เย็นเพลงเพราะ ยางปี2024เครื่องเดิมๆแห้งๆ วิ่งดีเดิมๆไม่ได้จูนไม่ได้ทำอะไรนะครับ บอดี้สวย สนใจติดต่อได้นะครับ เปิดราคาเพียง 689,000 บาทเท่านั้น